สวัสดีค่ะ เด็กสารขอบูธมาสามเรียนจบกศน ภาคอย่าง
อ้าวโอ้ย
คือหนาเม็ด
จังไดล่ะลูกข่อยเป็นจังไดล่ะ
ยังไงเนี่ย
เห็นลูกฉันไหม
มันพูดอะไรมันแต่อาบขึ้นมา
โอ้ มาลองเป็นจังไดล่ะนี่
โอ้ย
เขาประกาศอุ๋งอิงอุ๋งอิง
เอาอุ้งยิงยังชิมาแรงออกมาแต่เล่นป่านนี้
โมแรงจังไหนมึงไปลองอีหยังเขาประกาศน้องอุ๋งอิงอยู่
เขาเองขึ้นเขากระลอกเท่านั้นแล้ว โอ้ยหนี
นะ
เป็นไงล่ะนี่คือหัวโหลดเถอะ อุ้ยเขาใส่หมวกกันน็อกครึ่งเดียวจังสั้น
หมวกกันน็อก ลูกขึ้นมานี่อีละ
กินหมากละมุดอยู่ปากเรามาโพดแต่
โอ้ว่าแล้ว
นี่ก็กูสี่อย่างจังหวัดเนี่ย
ว่าออกมากว่ามันแช่เขาปลูกกูแล้วหั่นน่ะ
มาเอาควายคืนได้ไหม
มาขึ้นมาลงมา
เออ ถอยเจ้าพ่อถอยควายคืน
มาลงมา
โอ้ย
แม่
มันสิขึ้นจังไหนได้
โอ้ยมันสิมาโง่มาชวมกันนั่น
ลงมาเอาควายคืนเลย
นั่น ยากกูคือเก่ากูเก่าไปลุกขึ้นไป
ปึกนี่เจ้า
เอาขึ้นไป อันนี้กระจักมันยังนั่นนี่คอยไหมนะลูกคอยย่าน
มันมาถึงหาแม่มันยังหลับปักหัวหล่นอยู่ไหม
ไปเอาแม่ขึ้นมาเนี่ยแม่จะได้ขึ้นมาลงมา
มาศูนย์แท้ มาคืน
มา ขึ้นจังไหนแม่จะขึ้นจังไหนจะบาด
เอา
แล้วกูลงมาจังไหนบาด
คืน
จ้า ค่ะจ้ายายหมอดจ้าวันนี้จ้า
จ้า คืนมา
เดี๋ยวกูคุยกับผัว ผัวเก่ากูได้นี่เคยได้กันอยู่กองเฟี้ยงกันได้โดนแล้ว
เสียอยู่หรอกใส่
แม่จะมาไป นี่อุ้ยบ้าน เช้าเอาบ้านนี่ก็ดื้อตาย
เอา
ขึ้นมาจากแม่สันมาที่นี่
มาลงมามาเอาแม่ขึ้นแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาอีกแล้ว
มา โอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นเองหรอกกู มา
ขึ้นมา อึ๊บ
โอ้ยเว้ยบ้านเด็กแค่มันขี้ดื้อเว้ย
ที่ดื้อก็มาดึงฮอดส่งสไลด์ขอลง นั่นหัวหล่นๆมันอยากกินขี่ให้ได้บุ๊
โอ้ยมันก็เป็นตาเขาดึง
หนีจากนี้ขันมาสั่งเสี่ยวพยาบาลมาใหม่ได้มาหาฝ่ายดาคอย
ลูก
ไป
อันข้าจะให้เอาอย่าหันไปทางนั้น อยากอายเพิ่นแน่ลูกอยากอายเพิ่นแน่ไหมเนี่ย
อายไผ
ไว้ก็อายคนเลยเนาะ
เอา ได้แอนนี่เนาะสิอายเฮ็ดหยัง
กูเห็นดากมึงแล้วกูอยากร้องเพลงนี้แต่แท้ว่ะ
เพลงไหนล่ะแม่
ขอเป็นขี้กากในงามดากเธอ ได้ไหมเราเออ ดากเธอมีแต่ขี้กาก
เอาแม่
โอ้ยสะอีสะอ่อนพนันนดากลูกเจ้าของ
แม่
อาจะอ่อนป่ะ
เลย
แม่ มาเอากันละรวยก่อน จ้าขอบคุณพี่สาวน้ำยืนโอ้ยคือพ่อพญาแหลมนี่
ไปกินฮอดเราเห็นอย่างเราบ่ทันได้ตาย
บอละหมากม้าหมากกลวย
เอาขอบคุณหลายๆเฮ็ดงานก็ขอให้ราบรื่นคือจังกล้วยนี่
จ้า
อันสิไปเฮ็ดธุระธุระยังผัดกินกล้วยเข้าไปเป็นสิริมงคลเนียงเงินของพูด
ไอ้ถ้าได้ผัวก็ให้ได้ใหญ่ๆคือกล้วย
จ้า โอ้เพิ่นฝากมาให้เนาะ
ว่า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนาะ ปากหัวนมขอได้ยัง
เออปักหัวยังก่อนแม่
พี่กุ้งอังกฤษสาธุขอให้สุขภาพสมบูรณ์พระไม่แข็งแรงเด้อผู้เอามาให้ก็ได้
พี่กุ้งอังกฤษ เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ตูนเต็มงามดากให้เด้อ
จ้า ใช้ละลูกปล่อยไปใช้บัตร
อยู่นี่
โอ้เดี๋ยว ไอ้มึงอย่าไปหันดากดูหลายเถอะเว้ย
เอา
กู
เจ๊ข่อยยวงสิที่แม่
ขึ้นพ่ออันนี้ไหม
คือพ่ออย่าง
เดินทางมาครุครันนี่นะ
แต่ก็ คู่ขันบ่เป็นคู่ขั้น
เอากระให้ใช้บ้านเพื่อนเพราะว่าอยู่ที่ไหนกันครุครันเลย
เอาข่อยลงรถบัสมาคือกันที่เจ้ายางต่อคนมา
ปางไหน
อีหามึงบ่ไรกูสิประเบิงรูบรอรับ
กูตั้ง GPS มา
เออ
มาขึ้นนี่เฮาเล่นอยู่นู่นเนาะ
พี่ไม้
อยู่พี่ไม้โคราช
อยู่ อำเภ อพริมรายพุ่น
ตั้ง GPS มากูเห็นดากมึงแล้วกูนึกถึงแผนที่
มันเป็นแบบไหน
ตรงนี้นะจะแม่นวังหิน ไปจักหน่อยก็จะแม่นครุครัน ไปอีกนิดก็จะมันเหี่ยวนี่เนาะ
เดี๋ยว
โอ้ย
กูอยากมันเป็นผู้สิงอยู่หมองหัน
ยาย
มันไม่ใช่
สิรวยไปยังอำเภอภูสิงห์บุญเลยดิ
แต่ก็ไม่หลงทางกันจังว่า GPS มันพาไป
คือได้ยินว่าลงหดพ่อวังบุญ ลงไปตายที่ทั้งพ่อวัง
ได้ยิน
กันนั่นแหละมันพาหลงไป
คือว่าขึ้นมาดิ คือว่าขึ้นมาปางกูขึ้นมานี่
ต่อมาเรามันบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอยู่
มันออกไปทางพันตัวสันลวงใส่พุ่นตัวสัน
พ่อ
ฮะ
บ่ต้องแปลกใจ
เนี่ย
ถือตัวพระพ่อไม่ใช่แหลมไปจุดไฟมือนี่ แล้วหันเลยลงมาอีกมันโมเมนร้านมันผู้เสียง
แม่นหยังอ่ะ
ลิ้นสีดวงดาก
โอ้ยเว้ย มึงก็อยากโอ้ย
โอ้ย
มึงเห็นอยาก
ด่าขาวก็ปากใส่ใส่เนี้ยบอกลูกต้องใส่ในสบู่สมุนไพรอิงออนนั่น
ใส่แน่สมุนไพรอิงออนนั่นดากสิได้ขาว
โอ้8 ปีแล้วมันบ่ขาวจะเทียนี่ละ
แต่กูแนมเห็นอยู่ในต่อไปกูสิบ่กินจักเทื่อได้เห็ดไข่
เอาได้ไปกินเรา
มันบ่เป็นเห็ดไข่
เห็ดไผ่
เห็ดทาน
นี่
เป็นกระต่ายอย่างไร
กระตาไม่ไผ่ มาถามหาแม่มึงตี
เจ้าเป็นตัวแม่ข่อย
เออไปนั่นแหละ
ป้าคือหมันแต่ว่า
อืม
เอาขอเช้าเสียงเมืองก่อนพี่น้องชาวครุครันอีก
ภูขัน
ดีอยู่หรอกมันว่าหมัน
เอาขอเสียงคนที่ไม่มีผัวหน่อย
โอ้ทั้งมีหลายขนาดเลยนี่ โอ้ยอย่ายกน้ำเขาท้อรุ่นนี้
เอากูก็บ่มีผัว
ศูนย์อ่ะอุ้ยสีเศร้าล่ำดอกพ่อแม่
คือสิเศร้า
ไปขายผัด
มันขายดีสิ
ขายอะไรเท่าไหร่ละหันที่มีสุคนแท้
โอ
9 บาทอ่ะใครมีพัดยกพัดขึ้นหน่อยอายกพัดขึ้นอายกขึ้นทุกคน
้
ยกขึ้นให้หมดอายกแล้วก็โบกสไลโบกสไล โบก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 
อันผู้นั่งข้างล่างแล้วก็เป็นบ้าน้ำลูกข่อยนี่ เขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ้าน บ้าน เอาร้านค้าเป็นยังไงนอนี่นอ
ร้านค้าเพิ่น
คือหลายอยู่
หนาบูดอึ้งตึงอยู่ก็ได้ขาย
คนหลายอีหลีแต่ว่าขายบ่ได้บ่หรอกคันอยากขายได้อยากขายดีเนี่ยบักเนี่ย
ฮะ
บอกสูตรเพิ่น
กูมีสูตรอยู่
เอามีสูตรนี้
นี่นะเนาะขายของมันต้องมีสูตรการขายต้องมันจะขายดี
ได้พระดีนะมนต์ดีนี่
บ่แม่นพลาดหรอก กูบอกเขาเดี๋ยวเบิดเดี๋ยวนี้นั่น
ทำยังไงเหรอ
ให้เขาเซ็น ไปหาเก็บเอาตัวมาอื่นน่ะ เป็นหยังลูก
กล้วย
กินกล้วย โอ้นี่มาเอาธุระของเฮาก่อนลูกแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออกูก็หิว
กล้วย กล้วยพันธุ์นี่มันก็ตั้งฝาดเนาะ
เออพัด แม่น่ะมันก็ทัดได้ชุกดีนั่น แล้วมันบ่ฆ่าคอมึงตาย
เอาจิมาจ้างหมอลำสาวน้อย
เออมาจ้างหมอลำสาวน้อยมีว่างบ่
ปาดจ้างไปงานไหน
จ้างไปแจกเขาหาอีพ่อ แจกเขาหาอีพ่อแล้วก็สิบวชอีพ่อไม่พร้อมกันเลย
ไปพ่อไหม
มึงก็สิไปบอกเขาเบิดไปนั่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้มาติดต่อเลย
จ้า
หมอลำสาวน้อยเพชรเป็นแพง
แม่น
ได้มือไปแหละครับ
ว่าท่านใดแล้วลูกจะเอาเมื่อไรดีลูก
เอาเมื่อวันที่34
โอ้ยมันบ่มีหรอกเอาให้มันธรรมดาเนี่ย
มือนั้นกูจะมาเถียงเลยมือนั้นที่เป็นการฉลองการเป็นกะหรี่ของแม่ข่อยพร้อม ครบรอบพอดี
แล้วไปบอกเขาตั้งสัน
เอาเจ้าเคยเป็นหรือว่ามัน
ให้มันหรูหราก็นั่นนะลูกจะบอกว่าเป็นกะหรี่
เอา รู้ลาว่าจังเลยสัน
เปลี่ยนใหม่ซะ
เออเอา
โสเพณี มันจะขึ้นสั้นเทิงไปหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยมันก็ซับเดียวกันนั่นแหละ
มาจะได้ละผู้ใช้บริการ
ปีหน้าเห็นอะไรว่าบอโจเรายืนอยู่ไหนเห็นว่านั่น
อุ้ยอะไรล่ะ
เราบอกว่าปีหน้าเท่านั้นก็พระละ200แล้วมันว่า
200แล้ว
สาวน้อยเลย200แล้ว
เอาวงไหมน่ะ
เดี๋ยวนี้มีวงไหมเดียววะเนี่ย
ซื้อวงหยัง
นี่กำลังสิเปิดตัวมือนี่แหละครับ
นี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
อีกแล้ว
อ้าวมีแต่วัยรุ่นครับเท่าๆทิวๆว่าเอาไปครับพี่หันมีแต่16ล้วน
โอ้ยอย่าเอามาเด้อเมียนแต้มโคตรโศกเถ่าๆอย่าเอาเด็ดขาด
คันแม่นข่อยไปสมัครเขาก็สิรับข่อยอยู่ได้นะเพราะข่อย14ไง
14แต่ปีไหน
พ่อสอกูอีปอบมึงไล่เบิ่งเปียง
มา พอเราเป็นพิธีก่อนเราไม่ได้เป็นโฆษกเอามาอย่าคุยเอาล่อๆแบบพระเอกนัทศิวดล
เอาแบบนั้นเลยอันนี้ออกก็หัน
นายเอกเอาเสียงดีๆเอโค
16 16 โอเค
ให้ละเก้าอี้
เอารอๆเด้อมาให้กูเบิ่ง เห็นทั้งหลังก็ใครอยู่วะ
สุดงามอยู่ตัวหลัง
ห่วย
เอาประยุทธ์ คือว่า16 ปี
สื่อตัวกลับ
โอ้ปาด
โอ้สงสัยงานมันหลายอยู่
คือลูกครับ
กูชอบเบิ่งจากอันสุดนั่นน่ะ คือที่พ่อได้ซักก็คือดอกบ่มีเวลา
เราสมมุติว่าขานี่
โอ้โห
นี่นะว่าน้องขุนแผน
นี่ละกูมักสังวาสเนี่ย
สด
พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสู่ วันทองเอ้ย
แสดงว่าบางนี่น่ะเป็นลูกกำพร้าดิ
คือลูก
เพราะอย่างนี้ที่มันห้องออกไปเมื่อกี้
วางไหน
พ่อแม่เออ มันเลยหาพ่อหาแม่
อุ้ยถ้าลูกฉันนี่พ่อกับแม่สิว่าเปียผุดดี
ฟังก่อนฟังก่อน
วันทองเอ้ยกูสิบุยเพ่มากชีว่ามึงจะต้องหมุน สังมาสนแทงมือนี้ชีว่าเจ้าบ่ยัง โอ้ยหนอ
โอ้ยหมอลำมีอย่างว่าเป็นตังเหงานอนแต่ จะได้บรรลุจะได้จะว่าอ๋อ
สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง
เขาเรียกเขาเรียก
คนน้อยเองมีน้ำเรียกว่าขุนแผน
โอ้ย
ยังว่าขาหน่อยอยู่
ข้าน้อยอีกไม่นานคุณเผยคนอย่างที่มาซื้อค่อยแข็งสั่น นิสัยเสีย
มึงเอาขี้ตมเฮ็ดหูที่เดิน
เนี่ย
ขุนแผนขุนแผน
บอกมันไง
โทษโทษโทษหูบ่ดี
โอ้ย
พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวนี้สิบบ้านสาหาบ้านลือว่าอีวันทองเนี่ยข่อยมันหนีไปมีสู่ใหม่
เอ้ยมันเล่นสู้กับผัวตัวยี่ห้านี่
ผัวหนีไปสังนี่มันนั่นก็สั่งเป็น
ปาดคอมันถิ่มโลกแน่
นิสัยพอดีอีปอบ
อีวันทองมันเป็นผู้หญิงสู้สาสาม
หญิงโมรากากี
นั่น กลัวเลย ที่ไหนได้มันมาแอบคบสู้สู้ไส้กันอยู่นี่
เล่นสู้สู้ซ้าย
มันมาหาเบ้าเรื่องลูกเรื่องผัว
สดิ้งหีเชี่ยวเลยแม่กูครับ
มาเจ็บอกปานไฟใหม่มาเจ็บใจปานฟ้าผ่า
โอ้
เฮ้ย
ว้าว
ลูกไฟลูกไฟ โอ้โห
โอ้ อีพ่ออีแม่ รักกู หลงกู
ว้า
มาแล้วบ้าน มึงอย่ามา
หนีไปใส่
พื้นด่ากูนะ
เฮ้ย
อีหยัง
ขังอีหลีขนาด
อะไรขัง
ว้ายข่อยท้าแป้งออกไปไหมบ่ข่อยจะพางูเจ้าแก้มืองวนนี่
เออ
อุ้ย
โอ้ยหนอฮะ
สองตัวจังๆว้าว
เลขเนี่ย ป้าโถแก้มือ
เห็นเต็มตาเลย
เห็นหยังเนี่ย
สอง
สองแล้วกันหยัง
สองแปด
สองแปด
แก่มือเขาแก่มือเห็นจังๆสองแปด
โอ้ย มึงหลอนจริงแล้วนี่
เนี่ย
มึงสิมาสองแปดแม่มึงอยู่ใส่
ไม่ยังหัน
ใครกูแปด
โอ้ยเทียงให้ยังนี่เห็นกับตาไหมคอยเป็นผู้เห็นไหม
มึงสั่งมาเถียงผู้เจ้าของใครแท้
ใครอ่ะ
ใครหำ
โอ้
ใจเย็นๆลูก
เอ๊บักห่านี่มึง
อย่าเอานิสัยแม่ไปใช้สิ
ลูกซื้อๆมึงบ่ลูกมึงตีพร้อมนี่แม่
เออ
นี่อีวันทอง ผัวไปลบซ้ำนี่ผัวกลับมามึงมีสู่ใหม่
โอ้ยเก้าอี้ตีหัวอยู่
ใจเย็นๆ
ว่ามันท้องกันจัดราคาอยู่นี่
เอาอยู่นี่จะมาเป็นอีวันทองสิ
เจ้าภาพ
โอ้
เออ
อ๋อ กูรู้แล้ว มึงมาเป็นอีวันทอง
เนี่ย
มึงนี่อีพรแม่บอก
อ้าว
นี่ตีอีพรนี่หลายผัวฮะ
ไปแล้วว่ะ
อีพร
โอ้ย
มึงรู้ไหมว่ากูนี่เป็นไผ
ไม่ใช่ ไม่รู้
กูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูนี่ของแท้กูนี่ของแท้กูที่แท้กูที่แท้อีวัน
อ้าว โอ้ย
เนี่ยมัน อันนี้ก็เป็นบ้าเลยเห็นมันร้องเนาะ
มึงว่าของแท้ของเธอไหม
ปอบปอบนี่
ตั้งแต่ผัดน้ำกระท่อมถือกฎหมายมานี่มึงเป็นไปทั่วเนาะ
เอามันเกี่ยวหยังกัน
บ่เจ้าจังไหนอีจังน้อยหามีถือกฎหมายไม่งจีดีกว่านี้แล้วนี่ บักผีนี่
ห่วยเอาแค่น้ำกระท่อมของพ่อเลยเว้ย
ว้า มึงกินน้ำไป
กินน้ำยัง
น้ำเถียงหน้า
เออมึงจะมาพาแม่มึงนี่ไปกิน น้ำเทียงหน้าอีปอบ
กูบ่กินดอกน้ำเถียงนา
อย่าง
แม่งงองแงงไหล แต่พอเป็นวันทอง
ใช่
เอาแล้วผมเด่นเป็นขุนแผนผมสิขายอีวันทองพี่ไหนอีวันทองมาเนี่ย
เอาจะเป็นคนแรกที่ออกมาของฉากเข้าไปวันท้องของคุณสร้างเขาจะเสือออกมา
เอาวะ
โอ้ย
สร้างเหตุก้าวตัวที่เสือบ่
เออ
โอ้สมองเนาะ
คนดี
คนละ
คนไหนมาขึ้นนกเขาแถว
โอ้ยอย่ามาหาช่วงกูเบิ่งตะของเนี่ย
ไปยัง
เฮ้ยเบิ่งขาลูกมันประคอเผา
ขาไล่ไปหยังกี่
บ่ได้อาบน้ำ
คือว่าอาบ
ไข่ไข่ บักปอบมีไข่ชูงานชูงาน ไข่ดีปันนี้มึงระวังมึงเป็นโรคไข่มาเลเซียเด้อ
ไข่มาเรื่อยๆลูกว่าผมถือเนี่ย
เอาผู้ใหม่มาเบิ่งในต่อพ่อ
ฮะเอาผู้ไม่จะบักลามาลูกมามาเร็วเร็ว
โอ้ย เขาหยุด
มึงจังบ่
เขาหยุด
มาเป็นตัวเป็นตนเลย
เป็นบ้าที่เลื่อนกันได้เนี่ย
โอ้อีหลามึงเห็นน้ำกูวะ
แม่มันจะหลอกแล้วหายตัวแวบเลย
มันบ่ได้หายไปใส่
มันเป็นไง
บอกแล้วบอกแล้วว่าจะพักกันกินแล้วนะกระท่อม
สะกิดบอกเราแน่
พอ
หลอนนี่
เพิ่นนี่น่ะอยู่ข้างเจ้ากันเพิ่น
เห็นงานวัดน้ำเดช
ลำอยู่ตรงหน้ากันที่เป็นผีตายแหกต้นต้นนั่นแหม เพิ่นสิเข้าสิงเจ้าแล้วนั่นแหม
มาเด้อขวัญเอ้ย
เล่นมาอย่างมาเนี่ยเอา
เอาเว่าได้อยู่ตัวนี้
กูสังกล้าถาม ฮะกูแขนพาอยู่เด้
ยา
แม่มึงส่งหัวไงติ
สรุปแล้วคนมันมัน
เฮ้ย มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
บ่รู้แล้ว
ถามมึงสัก
เฮ้ย มึงรู้ว่ากูเป็นใคร
บ่รู้ มึงมาสอหาญาติมึงหยัง กูให้มุดยิบยิ้มกูอยู่นี่
แล้วกูเป็นใครวะเนี่ย
เอาเข้าไป
บ่รู้
บ่รู้
ถามตากล้องไหม
ถามก่อนไป
ยา
เกือบลึกอยากมาฆ่านี่หว่าคือว่าเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
หัวคือนี่กันไหม
แต่กูเปิดร้านตัดผมนี่แม่บักห้านี่ไปตัดน้ำกูเด้อ
นั่น
กูพิจารณาแล้ว มันบ่มีหมองตัดดอกนอกจากตัดหูออก
ว้าตัดหัวก็เป็นน้ำไม้แต่ละเว้ย
มันนี่เป็นหยัง
เฮ้ย
นะ
กูน่ะเป็นมหาโจร
นะ
ขามา999ศพ
ขาไม่เรา999ศพ
โอ้โห
มึงกล้าลุกไปขาพยาพิษปอบไปกูว่านี่ พี่น้องสวดๆไหนคนมาเฉียวมารับเตยนะ หลายแท่นได้ป่ะอะไร
เฮ้ย
มามึงขอกูมา มาเจ็บมา มึงไม่อยากตายกูทนกูแท้ โอ้เก้าอี้
เป็นตายาน
หัวฉายากูคืออย่าง
ซื้ออย่าง
เฮ้ย
เอาหาหมูไม่เห็น
องคุลิมาน
เขามีแต่องคุลิมาน เขาไม่มีองคุลิมานบักว่าพ่อผัว
เออนั่นละองคุลิมานนั่นละ
เอาจังสี่เอาจังสี่ซะเป็นเสี่ยวมาแล้วเต้ยเต้ยเต้ย
เฮ้ยบ่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านไหวแต่ว่า
กูว่าแล้ว
เฮ้ยแม่มึงขากันเองพูดนะพูด
กูว่าน่ะเป็นเรื่องใกล้มึงกูจะเหมือนขอบ บอกสองคนนี่
โอ้ เล่นยังจะขาหมด
เป็นจะไหนนะลูก ฮะ สบายดีบ่
แม่มึงวันนี้กินตลาดอามานำ
กินตลาอยู่ใส่
เอาฟ้าพาไปเยี่ยงได้ป่ะครับ
มันว่าเป็นผ้าเปียง
ไม่หนัง
ขาดผ้าเปียง
โอ้โห
อันนี้นี่เขาบอกฟังหน้าฟังหลังเขากำลังวุ่นวายไพ่ถมกันอยู่นี่ไหม จ้า มึงเป็นผู้ใดได้นี่
มึงเป็นลูกไผ่ไหม
ไพ่ไหม
ลูกไผ่เราเนี่ย
มึงรับเรียงอย่าง
ง่ายกินปิง แล้วผู้ใดย่างไปบอกมึงว่าเขาเรื่องไหน
เอ้าแรงเขาวางแรงเขาโสกันว่าง่าย
กูออกมากูรู้เรื่องเลย
ขอเป็นที่เขียวข้องเถอะอาจารย์สั่นรับอย่างนี้แหละสั่นไปบอกเขาสั่นรับอย่างนี้เอาอย่างนี้มันจะไม่ได้เรียน
ไปไหม
โอ้ เดี๋ยวพวกกูตายย้อนปีงก็มีแม่นว่า อ้าวผู้ใดมุ่นพระเราบัด
แต่คือว่าท่านใจขาดอยู่
โอ้ย สาธุเด้อ
เรวเท่าจนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีน้อย
เป็นอย่างอีก
ใจพี่ยังแค่น้อยลำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับว่าบรรลุใด เพราะใจอายห่วงแต่นาง โอ้ย
นมัสการพระเข้าจุน
พระคุณเจ้าลูก
อีเลวดา
ไม่อยาก
อีลาวดี อีสอมร่างสอมปอบอีลายจิตลายใจ มึงมานาลบกูมาอี
โอ้ ย
เลย
จะบีบหลังกันเอา
เอาบีแม่
ออกพวกเพลงมากกับมาดาเขาหลุดเลย
โอ้ยจากผู้ใดออกมากับกูก็ไปงงๆอยู่
แต่ว่ารับเรียงไหนเว้ย แปลกคนกับแปลก
ไปบีบแล้วเลยบีบปั๊บหามันเปียใส่มือเองเลยเนี่ย
ลูกค่อยแหม
โอ้ พระ จะรับเป็นอย่างกับพอ
อันนี้ก็จักล่ำเรื่องอย่างนี้ก็ได้
รับเป็นอย่าง
เลี้ยงลาวดีเลวัดเลวัตะ
โอ้เจ้าเล่นไปอย่าง
เป็นเลวัด
โอ้ยเรียกว่าบ่คือหรอกถ้าเป็นเรื่องนี้ยังดีคืออยู่
เรื่องไหน
ไส้อิ๋ว
นั่น ขัดใจอยู่มันก็บ่มุมลิงอีกเข้ามาแล้วแน่สู
เอาหน้าเราก็คืออีหลีเนาะ
บอกมันแน่จะมัน
เออขันอยู่หมองเก้าเขาว่าเราคือลิงคือลิงคือลิงเรามาอยู่นี่
เราก็คือ
เราสูกันยังว่าเขาคือลิง
กูหนีจากเสียงอีสานมากเลยย้อนนี่ล่ะ
ว่าแนวใหม่ ให้มันหลบออกจากลิงจะเถื่อลูก
เอาว่ายิ่งสิว่าอย่าง
ว่าอย่างไร
โอ้ยมาคือใครตีเถอะเนาะ เบื้องไล่ไหนเขา
เอาคือก็เห็นที่เสียงอีสานแน่
เอาข้างในนี่เป็นยังไงผิดแม่มึงติ
เดี๋ยวมานี่กับว่าไม่หยังหรอกมาเพียอะไร
นะ เที่ยวไป
ไปหาผู้มาก่อนไปนะ
เบิ่งลักษณะแล้วเราตอนนี้อายุจักปีแล้ว
มาหลาย57
57
เจ็ด 78 75
โอ้ยมาเสียหรอก
75อายุได้อีก2 ปีอยู่
เออ
ยายอย่าบอกเป็นร่างสังหรณ์ไป
บ่ตายดอกขั้นเป็นผีหลอก
ฮะ ไม่
ขั้นหาบอกเลขคน
ขัน จังสิมันเอิ้นผีหลอกดิ
ไม่เอา
ขันผู้อื่นตายนะเขาเอิ้นศพเอิ้นศพเนี่ย
เออ
ขันผู้นี้ตายนะเขาเอิ้น
นี่ไหน
ไม่
ผีหลอก
ผีลิงไปจังซั่นตัว
เอาอาจารย์สั่งรับอย่างนี้ไปบอกเขาก็ได้พอได้
เอาเรื่องนี้ละ จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองอีสานสัว
เอามา
โอ้มึงมีอยู่แล้วมึงนั่นกระสังเป็น โอ้ อีวันทอง กูนำหามึงแทบพลิกแผ่นดินในที่สุดมึงก็มาอีอ๋ออยู่กับอุปาทพระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็มาไหว้เบ็ดเลยเชียวเลย
ยังบัด กูสตัดคอมึงเสียประจันเพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่สามัญชนคนทั่วไป
เอา
ลูกกู
สนใจ
เอา กูว่ามันไถือค้อนบาดเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
แล้วแต่อยากฆ่าเขาก็ฆ่าบ่ได้
มึงสิเอาดาบไปฆ่าเขาแม่นบ่ เดี๋ยวกูเอาให้ บ้าเอ้ย มึงจะมาโง่ไปนั่น ไปฆ่ามันโลด แน่
วันทอง
ไป ลูกกูตัว
กูจะตัดคอมึง มึงตาย
มึงอยู่ทางนี้
บักปอบนี่ก็บ่ทันได้หนีอยู่
แอมแม่ แอมแม่ มึงเสียงนิ้วไว้บ่ เอานิ้วมึงมา
เออ เออ
อย่าเสียงนิ้ว เอานิ้วมา
เออ
เอาให้มัน
เออ เออ ไปเลย มึงก็มาเศร้าแท้
แม่มึงตาลอยเลย
ตีบ่แท้บ่แท้ก็บ่ดัง
นี่หยัง
ตีมีศีลได้ไหม
เออ ตีแบบไหนก็ตีเบิ่งในหลุยพวง
ตีให้เบิ่ง เอาไม้เข้าใกล้ๆ
เฮ้ย ลิงบ่เกี่ยว ถอยไป
มึงกับบ่เกี่ยวคือกัน
บ่ได้
กูจะเป็นคนฆ่ามันเอง กูจะตัดคอมันแล้วเสียบอาจารย์ มึงหนีไป หนีไป
เฮ้ย
แม่งเสียงปืนมัน
แม่มึง ปืน
มูลกะทิ มูลกะทิ
มูลนิธิ บักผีกองกอย มึงมา มึงเสียวะนิว มาเอา มึงเอาวะนิว มึงก็อยากแต่น้ำนิวแท้ มาเอา ปืน ลูกปืนแม่มันยังจะบ่แตกวะ ใช่ละพระ อายุสาย
ฉันไม่รู้นะ ฉันนอนนา
โอ้ บอกเลขว่าถือละหาธุดงค์อยู่น้ำโพนน้ำปลาเหรอวะตี
โอ้ย 3 เดือนย้ายบ้านแล้วกู
กินมาดิกล้วย ไม่นี่ยังลุกอ้างมากอยู่นี่ โอ้ จีจ้า เอาลิ้นจะไหนจะห้องแมวบัด เขาก็ห้องแจ๊ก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 สุดตัว
เหยียบแขวเลย
ใจเหบักลา บักลาชื่อหยัง
มึงก็กล้าเอิ้นกูบักลา
เอา เออ บักลาตัวเนาะ
แต่แม่มันก็เอิ้นกูปูปูอยู่ ตั้งเป็นเด้
โอ้โห เป็นพระอีหลีบ่โตเนี่ย
มึงจะโตโต
พระจริงๆ เหรอ
โอ๊ย กระเทยไหลกันยัดเข่าใส่หูลมยังเนี่ยนี่ เล็บก็เป็นได้ล่ะ
เอากี่มาคุยเนี่ย เป็นพระอีหลีบ่ พระอีหลีบ่โต
ตาย ตาย ตายแล้วเรา
ตาย มันคือลิงขี่มาแต่ไสแท้
บอกเลย